ไหนมาเนี่ยอ่ะไปดาวกับหู
อย่าพาไม่พา
สบายดีป่าลุงพอๆกับช่องน้องเมดป่าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
กินเถอะแล้ว
มื้อนี้
กินเถอะแล้วไปน้องอ้อน
มากินข้าวเที่ยงป่าลุง
ถ่ายคลิปเลย
<coughs> ฮะน้องโช
อุ้มหนัก
โชเห็นยังโชว้าย โชเอ๋ย เมนูเฮามีปิ้งปลาเข่ง
เอาช่วยช่วย
บ้านเฮาเอิ้นปลาเข่งป่าลุง แกงหอย
เขาหูเต
แกงหอยแกงหน่อไม้สองถ้วยเลยปะลุง
งเต ง อะเตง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 
ป่นกบน้ำมาสั่นปะลุง
อะเตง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 
อื้อหือ
อะเตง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 จงไว้แล้วนะจังหน่อย
มากินนำกันเด้อปะลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
เออเออ
ปะลุงปะจุกุทุกคนเอฟ
โอ้
ซี ทุกคนทุกคน กินข้าวเที่ยงนำกัน
อ่ะ อ่ะนั่งอีกอ่ะ
แกงหน่อไม้กินกับข้าวสวยปะลุง
สบายดีปะลุง
แม่
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
ใส่บวงมือหนึ่งนี่บ่
ปลาตัวข้าวสวยน้องโซกเผาข้าวสวยเลย
อ้าวน้องโซ่
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อเอ้ย
ว้า สบายดีพี่น้องเบิ่งอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ่นแล้วลูกเบิ่งลูก
โซก
เบิ่งเบิ่ง
กินข้าวเที่ยงนำกันปะลุง
กินข้าวเที่ยงน้ำกันนะปะลุงแซ่บๆอันนี้ก็สิเบิ่งสิตักข้าวหุงให้หนูโชคกันนี่
หนูโซกกินข้าวหุงข้าวสวยอีก
ไว้มันร้อนนี่ลูกละอะ ลองเบิ่งแม่ตักให้อืมนี่นี่นี่ ตักให้มันเย็นเดี๋ยวเอาไปทางนะพ่อ อืมอ่ะไอ้มีเพิ่นบ่มักคอยมักข้าวหุง
แล้วแล้วเฮาใกล้ผู้สาวน้อยต้องมาขันมัน
ฮะ เออเออเอาเอา
โซกมาก่อนจิบข้าวนะโซก
ไว้เฮาบ่
เออสวยเอา
โซกมาก่อนมาจิบข้าวมา
แกงแกงหน่อไม้ เอาไปให้
จะกินข้าวสวยบ่ผู้เจ้าน่ะเจ้าจะไปจากงาม
นั่งนั่งลูกนั่งนั่ง
ไปบ่สวยบ่งามนะข่อย
เอาเฮ็ดจังไดนี่นะเอาเบิ่งแน่
มีแต่รออย่างเดียวอ่ะ
เห็นโทรศัพท์เอามีดแฮ่ๆๆอ่ะสบายดีพ่อแม่ไหมลูก
สวัสดีป้าลุงอีก
เอ้แม่บอกแม่บอก
เรื่องพยายามไม่ได้
เทื่อนึง
สบายดีพ่อแม่
เอาลงมานะถ้วยหนึ่ง
ส่งน้อยแซ่ บ
บักลายตัวใหญ่เอฟ
นั่น นั่น <laughs> หัวอีได้มิด หัวอีแห่นะ
ถ้วยหนึ่งเอาลงหมดสันปะลุง
ฮะ เลือดนะท่าน
เบิดการกันบ่เบิดกัน
บ่เบิดกัน
แม่ในป่นในแบงนะแม่พอ
สบายดีป้าลุง
ก่อน
เอาวะไป
บ่ได้ นี่นี่แม่ป้อนนี่นี่นี่ลูก
ไว้สิ
นี่นี่แม่ป้อนจ้ะอ้าวอืม อืม
แซ่บปะลุง
เด้อปะลุงกินข้าวเที่ยงน้ำกันแกงหน่อไม้แซ่บๆปะลุง
อืม
เด้อพ่อยังไม่ใหญ่เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
จะแซ่บบ่แซ่บดอก
สอบเซ็งแล้วมากินข้าวอยู่เฮือนปะลุงกลับมากินข้าวอยู่เฮือน
แซ่บๆแซ่บๆหิวข้าววะ
จะแซ่บบ่แซ่บชี้มือแม่ตาจะแซ่บบ่แซ่บมันอ้อนย่องกินล่ะ
แซ่บคือเก่าปะลุง
บ่ ฮะ เออ นอน
เลิกกินข้าวเด้อ
เขา
มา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  อืม
กินเขา เมื่อยได้
บ่ได้จื้อได้ใครคิดว่า
คิดว่าไรโว้ย
มึงมาโจรมาใช่ปะ
<laughs>
หน่อยนี่ยังมือตามมาหมด
มามากินข้าวนี่
ก็ได้ว่าลืมล่ะ
ฮะเก่าแหละไอ้ลืมลืมไปยังวะ
บอก
ลุงพี่เป็นผู้สาวทั้งนั้นเลย
ต้องหาเมียให้อ้ายแถวนี้ติ
บ่ได้บ่ได้
อ่า
บ่เอา <laughs> โอ้มีแล้วจะจะบ่เอาเมียวะ
อยู่โสดยังสบายกว่าเมื่อย
กินแล้วเก่าหน่อยไหม
บ่สิติดต่อให้ชาวแม่ลูกอ่อน
ไป
ชาวฮิป
ตัวหิว
ยอมเลย
โอ้ตลกไปอีกอย่าง
ให้ซื้อยังบ่เลยนะ
โอ้ย
เอา หืม พาไปห้างไปห้างมันได้คนหนึ่งลูกลูกมันใหญ่แล้วลูกมันสั่งของน้องกิน
อะไร
เอาอย่างเนาะ
สาว
เนาะพอดีแล้วรุ่นเพิ่นนี่แหละเนาะเฮ้ย
ไปยังบ่ฮอดบ่จุเพิ่นน่ะ
บ่มาบ่มาซ้ำ
นี่
ฮะ
ไป
กับตาตา
นั่งกันหน่อย
นั่งขึ้นมา กินข้าวได้เลย
ผู้คอยจะติดต่อให้หมอมืดเห็นดิ
นี่ยังออกมาจากบ้านแต่เช้าบ่
เอ้าคือบอกเขามาซะ
มาเลยไหม
มาใจเช้ามาฮอดพี่มันบ่เช้านำที่จนบ่ายสองโมง
มันก็ใกล้ปานนั้นเด้
ฮะ
มันก็ใกล้ปานนั้นแหละ
ก็บ่ไกล
คอย
อือฮึ
บ่ได้มาดนแล้วมันเอาจำซำใดก็ยังคือเก่าบ่ฮอดจักเทื่อบ่บ่บ่
ว่าว่าญาติพักแถวห้านนะ
ญาติอยู่เนี่ยนะ ญาติแน่
ก็ข้าเมื่อบ่ว่าครับสามสิบสี่สิบฮอดไว้ข้าเมื่อ
เอ็มร้อยขวดหนึ่งสามพันบ่
โอ้ย
<laughs> อยู่ในห้างเนาะ
ไปกินพอมันเลยบ่
อะไรนี่แม่ อันเบี้ยน่ะง่ายจะรับได้ขวดหนึ่งสามสิบสี่สิบพันเด้อ
เอาลางหนึ่งชาชนะ ใช่เตียวนี่แต่ว่ามันบ่ได้มีแต่แต่เรามาแต่ทางเขาก็ปิดหมดเลยเด้
อยู่ห้างใด
เขาก็อยู่ชวนเขาแล้ว
แซ่บเลยไปลง ต้องมันต้องสวย
เดี๋ยวออกไปกรุงเทพเดี๋ยวออกไปอยู่น้ำแม่
อ๋อแห่งไกลเลยไปอยู่ใหญ่ ไปไปช่วงมัน ระบาดแห้งก็มามาแล้วบ่ไปบ้าน
โชคมันจะกินน้ำพอใหญ่พุ่นน่ะ
หืม อืม
มาเลาะยังม่วนกว่าได้บัดนี้
แม่มาแม่แม่
เพื่อนกิน
แกงใหม่ปลาพอดีแซ่บตัวนี้
เมื่อย
เมื่อย อ้าว เอาเมียเลย
บ่
เฮ้ยยังคือห้อยหีบอยู่
อ่า
อืม
เฮ้ย มันจนได้ลูก
โอ้ยแกโอ้ยพี่น้องไปยังเออยังว่าพื้นเมียด
เขายังสิขึ้นหอดมัน
นี่แหละลูกตัวเองบ่ได้เฮ็ดเขาเฮ็ดไว้ให้เนาะ
ไหวสบาย
สบายอยากเฮ็ด
กลับกลับไป กลับไปโชดอีกครั้งจะยากกับบัดนี้เรื่องเมีย จักแรกกันเฮาบ่มีหยังเออพอพอเอาอยู่ลูกเอาลูกบ่มี อันนี้โตพาไปกับมีพาไปนะ
อื
กินยังไงอย่างนี้
กินเอาใบมะขามก็แล้ว
ระวังเด้อเด้อมือไว้เด้อ
มา มาผิดมาผิดมือผิดวันนะ
จ้องมาได้ฮะจ้องมาได้ฮะ
เป็นมือพิษมือพิษวัน
อย่าลืมน้ำลายลูกแม่ป้อนเลย
อืม นี่ไงป้อนลูกอ่ะ
เป็นในจังหวะมาพิษมือพิษวันจ้ะ
โอ้ผิดมือผิดวันมือมามือเงินบ่ละบ่ได้
เอามาเมื่อเงินบ่หลาย มือไรมันสิหลายคือมืออยู่ถาเอา
เป็นหยังบ่ใช่
นี่แม่เราเอาขนมมาฝาก
บ่ใช่กระสอบไว้
อืม
เอามัน
มันเบิ่งกินข้าว
ไปกินข้าวอิ่มเมืองกันเนาะ
ไม่ใช่
ไปไปแล้วนะขอบคุณพาพาไปนะ
กูพาไป
เหนื่อยแล้วนอนนะ นี่ทางบุคคลเงิน
ไปเรียนเช้าบ่
ไป
ไปเรียนเช้าว่าจะเนี่ยอึดนอน
ยัง อ๋อ
พอเราไปอุ่นเครื่องใหม่บ่
ผมฮะ
ร้อน
ฮะ
พาเราไปอุ่นเครื่องใหม่บ่
แล้วแต่นะไปก็ไป เอาไปยังเมียเอ้ยเมียบอก เอาเอามาแล้วหูแล้วความลำบากจำใด บัญญามูเมนมันทิมแต่อย่างเดียวนี่ อยู่คนเดียวมันสบายนะ
อืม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 
อย่าให้เขาเหม็นนะ
ว้ายคนเฮาไผสิยัง ก้าวไปถือหอยเตงหอยเท้าตลอดมันก็ต้องมีผิดพลาดกันแล้วเว้ย แต่บ่สู้มันก็ไม่อยู่รอด
มีชั่วบ่หัวคือ
หืม
แกงใหม่เสร็จแม่
อันนี้ก็เรื่องสัวกับเมียเมีย
จนเบิดก่อน
คันคันอีวานโทรมานั่นเอา
ตัวเองคือเก่า
อ่า
ไว้ข่อยเบิ่งเขายังตื่นเขากำลังเขากำลังผู้เฒ่ามาใส่ข่อย
แซ่บแห้งยังไง
ยังเว้นนอนหนาได้ฮะเขาจะมันไป
ตกใจเว้ย มันตกใจตกใจเมียแม่วานนั่นแหละ
หาหน่อยพุ่น
เขาก็เห็นยัง
ยังเว้นนอน
โย่
ยัง
มันหน่อยมันหน่อย
มันข่อยกำลังกับพี่ขึ้นมาจากคุมใดที่
คือเสือกับหุ้ง
บ่ได้บ่ได้
คิดว่าอยาก
กันยังไง
ลูกหนาเอาหลายๆเด้อน้องอ้อน
ได้ผัวไทยคิดว่าสิลูกท้าคิดว่าสิ งามไปมันหนา
เอาไปอยากได้หลายๆอยู่
จนตื่นเลยกำลังมาไห้เนาะ
หาหวยกับบ่มีนะยาม
มันยัง มันแห้งไปเอาลูกใหม่คนเออ
เอาลูกอ่ะ
อืม
มันแห้งไปเอาลูกผู้ใหม่คนอีก
เอาอยู่นะใหญ่
เอา
ดีนะ สมกระบังเนี่ย
อืมส่งหน่อยแม่ก็กินข้าวโอ๊ะ อ่ะมันเว้าแล้วตีมือ
อืม
เอาผู้อื่นดีกว่ามันเอาแล้วแหละ
มันเว้าแล้วตีมือ
อู้บ่ได้มาโดนเลยไอ้อายว่ะ
อายไผ
อายแท้ไอ้บ่ได้มาโดนเลย
ถ้าก็บ่มักจงห้อย
อายไปอีกละบาท
จะจักปีแล้ววะ
โอ้ยสิพ่อหาพี่เนี่ย
สองสามปีนี่แหละ
อืม
ผมมันสองกับสามนี่แหละ
อืม
กว่าได้สามเลย
ไม่ได้กว่าจังนี้
ว่า
ว่าได้แม่ หวานกันเนี่ย
ไปนับหนึ่ง
โอ้ยอีหวานก็ใหญ่เติบเลยจังเลยไป
ไปนับหนึ่งได้ไหมฮอดที จะสิตายแหลกๆแล้ว
โอ้ยสิอย่างยังนับหนึ่งฮะ
ไป
หนึ่งแล้วก็สองขึ้นไปเลย
อืม เอาออกกฎหมายเลย
อืม ได้หรือไม่
อืม
ไม่ได้มาหรอก
หาเงินจนโตมันแห้งดีแล้วบ่ได้ยากครับ
โอ้ยเมื่อแรกจะไปชมตัวเมียเอ้ย
บ่มีไผ
แรกๆน้องก็แม่น้องก็แม่
บ่มีไผ
บ่แห้งเลยก็เห็นนะฮะ
บ่มีไผสิแก้มอีก
ได้ปลูกอ้อยน้ำเขาบ่
อืม
ได้ปลูกอ้อยปลูกหยังน้ำเขาบ่
มีมีลงทุนได้อย่างหนึ่งบัด
มิด กินน้ำลูกนะ
พออย่างหนึ่งบัดบ่พออย่างหนึ่งนะ
กินน้ำ
ลงทุนหยังกัน
อยู่แล้วพัวแล้วนี่
บ่ได้บ่ได้กินเขาบ่เบิดเลย
บ่ได้เฮ็ดพัวอีกอ้อมหมดเมียของใหญ่หมด
ป้อนป้อนลูกมาเป็นของอืม
ไปนับแล้วพัวสามร้อยยังบ่พอ
ฮัน โซ
ลูกมันบ่ถึง
แม่แม่
ตามใจน้องมันนะ
เฮ้ยโซ
ว่าน้ำกับท่าน
อยากกินแกงหอยล่ะโซคัน
บ้างบ้างแม่ล่างให้
เฮ้ย มันโซอยากกินแกงหอย
ก็โทษเลย
เด้เฮากินเฮาก็เบิดเลยปะลุง
เอ้ยมีคนหาเพชรเพชรคนบ้านนี่ว้าตัวปี
พุ่นน่ะ
น้อง
นึงยังบ่เห็น
พุ่นน่ะทางนั้นละถ้วยทางนั้นก็
น้อยล่างให้
วันละเพิ่นว่าเปลี่ยนมาปล่อยซื้อมา
เป็นเกลี้ยง
น้องนั่นก็สิบ่ได้ล้างถ้วยบ่ได้
ไปทีหนึ่งเปลี่ยนใหม่ตลอด
แซ่บขนาดปะลุง
โอ้ยก็สิบ่ได้ล้างถ้วย ฮะ
บัดป้านี่คือ
น้องอ้อยกินถ้วยนะ
บ่กินปลา
โธ่จักจะเบอร์มันบ่เธอเลย
บ่
ดีแล้วเบอร์คนอื่น
กิน
เช็ดน้องอ้อย
มันเหี้ยหมด
เบิดแล้วปะลุงอิ่มละมาหานี้เนาะมีก็สิได้ขอลาแล้วปะลุงคลิป
เบอร์มันบ่เหี้ยเบอร์
ลาลาลูกละ
นี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรนี่เด้อปะลุง
ลาเลยปะลุง ลาเลยปะลุง
ให้
ลาเลยปะลุงผักโซกเมตตาแน่เด้อผักโซกแม่ใหญ่ตาแน่เด้อจ้ะโอ้
เมีย
โชคเสีย น่า
ว้าย